ใครจะมีใหม่หรือไม่มีใหม่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่สนจ้า เดินหน้าก้าวทะยานไปสู่เศรษฐีพันล้าน อีกไม่นานนี้แล้วจ้า ดราม่าก็ไม่สนนะจ๊ะ
ความสุขของคนเฮามันบ่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าความรวยหรือความจน บางเทื่อเด้ บางคนน่ะมีเงินหลายซื่อๆมีเงินหลายก็ใช้แบบในทางที่บ่ถูกต้องก็หมดได้คือกันนั่นล่ะพี่น้อง พูดถึงว่าเนาะมันแล้วแต่คนใช้คนจ่ายดอกพูดถึงนะ ถ้าเกิดว่ารวยแล้วก็ฮู้มีสติในการใช้เงิน มันก็เหลือ แต่ถ้าจนได้เฮามีสติในการดำเนินชีวิต เฮาก็รวยได้ ความสุขมันอยู่ที่เฮาเองเฮาสร้างเอง มันบ่ได้อยู่ที่ไผสิทุกข์สิจนมันอยู่ที่ตัวเองว่าพอหรือบ่พอส่ำนั้นล่ะพี่น้อง คนเฮาน่ะอย่าไปคิดหลายคิดหลายเท่าใดมันก็แฮ่งปวดหัว <laughs> ปวดหัวมีผัวดีกว่า <laughs> โอ้ยเนาะชีวิตเนาะบางเทื่อการมีผัวนี่มันก็บ่ได้ว่าสิดี การมีผัวมีเมียเนาะมันก็บ่แม่นว่าสิไปอิหยังก็เขาว่าบ่แม่นว่ามีความทุกข์อกทุกข์ใจแล้วสิไปเอาผัวเอาเมียหาคนมาดูแลสมองเจ้าของ <laughs> มันคิดแล้วมันตลกอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะบางคนมันก็บ่ตลกดอกมันก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นล่ะบางเพราะว่าบางเทื่อเนาะความคิดของคนเฮามันบ่คือกันนะนะต่างคนก็ต่างคิดแปลกแหวกแนวออกไปจั่งซี้นะเพี้ยคิดแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่เรามีความสุขอีหลีอีแท้เป็นเด็กน้อยหมื่นล้าน เด็กน้อยบ่แม่นร้อยล้านเด้พันล้านหมื่นล้าน อนาคต <laughs> อ๋อตอนนี้เรามีเกินร้อยแล้วเนาะเราก็สิเข้าพันแล้วเนาะจะจะสิไปจอดอยู่ตรงใดแล้วเราหาเงินเก่งโพดเราอายุยังน้อยอยู่ ชีวิตเราตอนนี้โอ้ยมีความสุขหลายอะไรซ้ำว่าเมียน่ะเราสิเอาหม้องใดก็ได้บ่อึดแต่คนสิอยากเป็นเมียเราหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่อึดดอกเราบ่ต้องไปดิ้นรนหา ก็มีคนมาเสิร์ฟถึงบ้านซ้ำเราสิเอาหั้นน่ะเราบ่ได้อยากได้เมียนั่นเราเคยเว้าไว้อยู่เราว่าเราสิดูแลลูกเราเราห่วงลูกเราเพราะว่าลูกเรายังน้อยอยู่ถ้าลูกเราใหญ่น่ะเราสิเอาอยู่เพราะว่ามันบ่แม่นทางออกที่ดีในการที่ว่าแยกกับอดีตแล้วสิมาเอาเมียแล้วว่าจั่งซี้มันมันบ่ได้มาช่วยอิหยังได้เด้มันบ่ได้มาช่วยแก้ปัญหาในการที่ว่าในหลายๆเรื่องเด้การมีผัวมีเมียมันบ่ได้มานั่งแก้ปัญหาเด้มีแต่มันสิมาเพิ่มปัญหาเด้พี่น้องจิแม่นเราคิดถูกจิแม่นเราคิดดี คนฉลาดคิดเขาจะต้องคิดจั่งซี้ เขาจะต้องคิดว่าอนาคตชีวิตเฮาสิเป็นจั่งใด อิหยังจั่งใด มันต้องวางแผนในชีวิตเด้พี่น้อง แม่นบ่ ถ้าวางแผนแล้วเฮาก็สิบ่ฮู้จักจมดอก เฮาก็สิมีแต่เงินแต่คำหั้นล่ะ พูดถึง ถึงบ่มีเงินหลายก็ซ่าง ถ้าคิดในแผนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวคิดเนี่ย มันบ่อดเด้ ลาวคนขยัน คนขยัน คนฉลาด ฉลาดขยันหาเงินนี่ อู้ มันบ่อึดดอก ประสาเมีย สิเอาหม้องใด <laughs> ก็ได้ แต่ว่าลาวห่วง ลาวห่วงจิตใจลูกลาว ลูกลาวยังน้อยอยู่ เพราะว่าลาวว่าถ้าเกิดว่าลาวเอาเมียไปตอนนี้ ความฮักอะเนาะ ความฮักก็ฮู้อยู่แล้วว่ายังฮักลูกอยู่ แต่ว่าความฮักมันก็สิไปฮักเมียใหม่ ลูกใหม่จั่งซี้นะ ลาวคิดจั่งซั้น ซึ่งลาวบ่อยากให้มันเกิดขึ้น เพราะว่าลาวเคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว ลาวฮู้ว่ามันเจ็บช้ำขนาดใด กับลูกที่ว่าขาดพ่อขาดแม่จั่งซี้นะ มันสิมีความเหลื่อมล้ำเนาะ ลาวก็เลยมานึกถึงจิตใจลาว ลาวเลยว่าบ่เป็นหยังดอก ถ้าให้ลูกใหญ่ก่อน จั่งใดถ้าเกิดว่าลูกมีปัญหาอิหยังพอได้ปรึกษาลาว พอได้แล่นมาหาลาว ลาวว่าจั่งซี้ ถึงว่าชีวิตลาวนี่สิตะกุกตะกักในการพบพ้อลูกก็ซ่าง ลาวก็ผ่านมาแล้วล่ะชีวิตพวกนั้นน่ะ ตอนนี้แล้วลาวก็บ่ค่อย ลาวอยู่กับปัญหามาโดนแล้วแหม เกี่ยวกับไปอยากให้ลูกมา อยากไปเที่ยวกับลูกจั่งซั้นจั่งซี้ ลาวแบบมันมีปัญหากันหลาย ลาวก็บ่อยากมีปัญหาแล้ว ลาวก็ปล่อยวางแล้ว ลาวอยู่กับปัญหามาโดนน่ะนะ ลาวก็ว่าเออจั่งใดก็ได้ อะแต่บุญ แล้วแต่เวรแต่กรรม ลาวว่าจั่งซี้ เด็กน้อยมันก็ต้องไปนั่นละตามบุญชะตาวาสนาของเด็กน้อยหั้นเนาะ ว่าเพิ่นสิต้องไปเผชิญกับแบบใดอิหยังจั่งใด เพิ่นต้องเรียนรู้ ก็ดีคือกัน เพิ่นจะได้เรียนรู้แต่น้อย เพิ่นสิได้เข้มแข็ง ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ยังมีได้เรียนรู้มาแต่น้อย ลาวก็ยังเข้มแข็ง แต่ถ้าใหญ่ขึ้นแล้ว ลาวรวย ลาวรวย ลาวข้างลาวมี ลาวดังขนาดนี้ มันเป็นไปบ่ได้ดอก ลูกสิบ่หามาหาลาวน่ะ เดี๋ยวเขามีความทุกข์อกทุกข์ใจเขาฮู้ว่าพ่อเขาอยู่ไสเขาก็เพิ่นน่ะติดต่อกับลูกอยู่ตลอดอยู่เนาะ บ่แม่นว่าขาดการติดต่อ เพิ่นก็ส่งเสียลูกเพิ่นทุกสิ่งสิ่งอย่างคือเก่า แต่ว่าถึงสิบ่ได้พบพ้อหน้ากัน แปลกเด้เนาะ อยู่ประเทศเดียวกันนี่ก็ยากลำบากเหลือเกินในการพบพ้อหน้าลูกนี่ เออ ก็เป็นกำลังใจให้ลาวก็แล้วกัน บ่ว่าเหตุผลนั้นสิเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใด ต่างฝ่ายก็ต่างมีเหตุผลละไป เอ้า บ่ต้องเว้าก้าวก่ายผู้ใดเนาะ พูดถึงทุกคนมีเหตุผลหมด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ลาวก็เข้มแข็งแล้วล่ะ บ่ต้องไปอันนั้นมากมายเนาะ บ่ต้องไปโฟกัสมากมาย ฮู้ได้ฮู้ว่าอันใดมันทุกข์ เราก็บ่ต้องไปโฟกัส แค่นั้นล่ะ เราก็ย่างไปเรื่อยๆข้างหน้า แล้วก็ลาวก็อายุยังน้อยอยู่ ตอนนี้ลาวเข้มแข็งแล้ว ลาวก็ย่างไปสู้ต่อไปนั่นล่ะเนาะ สู้กับชีวิต สู้กับปัญหา ทุกก้าวย่างของเรานี่มันเจอแต่ปัญหานั่นล่ะเพราะว่าเราอยู่ในโลกออนไลน์อะเนาะเราเป็นโซเชียลเราเป็นระดับนั้นแล้ว ทุกก้าวย่างของเรามันต้องระมัดระวังทุกก้าวย่างหั่นล่ะเราเป็นคนมีสติบ่ต้องย้านดอกเพราะว่าพื้นฐานของเรามันแกร่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว แต่กี้มันอาจสิอ่อนแอหั้นเนาะเป็น ลูกไก่ต่อแตะต่อแตะจั่งซี้ปัญหามาเราก็สิ อาจสิคิดบ่ทันอิหยังจั่งซี้ตอนนี้อายุยี่สิบห้าแล้วเริ่มสิเป็นผู้ใหญ่แล้วเดะแม่นบ่ล่ะมันก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นแล้วมันก็คนเราก็ต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆลูกเราก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะเนาะ บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งเขาก็ต้องหวนกลับมาหาพ่อเขาคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง มันเป็นเรื่องธรรมดา พ่อแม่แท้ๆอยู่ไสเขาก็ไปหาอยู่หั้นล่ะยิ่งพ่อบ่ถิ่มเขานี่นะ โอ๊ยมันเป็นไปบ่ได้ดอกยิ่งอยู่ประเทศเดียวกันมันง่ายมันไปง่ายมาง่ายขอให้แต่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเขาสามารถเดินทางไปด้วยตัวเองได้หรือว่าไปสัมผัสอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเออ เขาเขาก็ไปเองดอกเขาตัดสินใจเองดอกบ่ต้องยากนำเขาดอกเด็กน้อยอะเนาะมันใหญ่ขึ้นซุมื้อมันบ่แม่นว่าสิน้อยลงซุมื้อเดะมันต้องใหญ่ขึ้นซุมื้อเราก็สนุกหาเงินไป ดีตั่ว เนาะมันก็แฮ่งม่วนตั่วเป็นหนุ่มโสดหล่อหล้าอยากไปควงผู้ใดอยากไปอิหยังผู้ใดก็ได้เลยพูดถึงหั้นนะ บ่ต้องไปยึดติดอิหยังมากมายเงินทองกองแก้วเราก็หลายหลายแรงแล้วจั่งซี้มีแต่ความม่วนซื่นให้ชีวิตล่ะมีแต่เราสิสร้างผลงานดีๆออกมาสู่โลกโซเชียลสู่พวกชาวเน็ต เอฟ สอง เอฟ ซี เราเบิ่งม่วนๆตั่วเรามีแต่เราสิพัฒนาชีวิตเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราบ่ได้มาวกเวียนอยู่ในวงจรชีวิตเดิมๆเนี่ยเราสิก้าวหน้าไปเรื่อยๆคอนเทนต์ของเรานี่มันบ่ต้องไปหาคอนเทนต์ไกลดอกโตเรานั่นล่ะเป็นสินค้าโตเรานั่นล่ะเป็นคอนเทนต์ของเราเองเราย่างไปหม้องใดแค่ยกกล้องขึ้นส่ำนี่ก็บ่อึดแต่คนเบิ่งบ่อึดแต่คนติดตามเราติดตามเรานี่ติดตามในความน่ารักของเราในความเก่งในความฉลาดของเรามัน เอฟ ซี หลายๆคน หรือว่าชาวเน็ตหลายๆคนถ้ารู้จักประวัติเราดีแล้ว มีแต่ฮักเราทั้งนั้นล่ะบ่มีไผซังเราดอกอีหลีมันเป็นคอนเทนต์อยู่ในโตของเราเองหั้นนะแต่ว่าเราเหมือนกับสินค้ายี่ห้อดังหั้นนะซึ่งมันติดหูติดท้องตลาดไปแล้วถึงสิราคาแพงแต่ว่ามันก็ติดท้องตลาดไปแล้วจั่งซี้นะสมมุติว่าเป็นสินค้าเดะนี่แม่นบ่ มันมันก็เลยบ่เป็นบ่ใช่ปัญหาขอให้แต่ว่าจิตใจเราเข้มแข็งส่ำนั้นล่ะอิหยังมันก็ดีขึ้นเบิดหั้นล่ะแต่รินเชื่อว่าเราก็เข้มแข็งโอ๊ยแรงแล้วเราไปทางใดเราบ่มีโศกมีเศร้าแล้วแม่นอิหยังสิมากระทบกระทั่งเราเนี่ย เราบ่ได้สนใจแล้วเรา ไปหน้าแล้วแหมเราไปไกลแล้วไกลฮอดดาวอังคารไปเบิดแล้ว เราบ่ได้สนใจดอกเรื่อง คู่เรื่องหยังจั่งซี้เรื่องผัวเรื่องเมียจั่งซี้เราบ่ได้สนใจปานใดดอก ก็เลาม่วนตอนนี้รู้แต่ว่าเลาม่วนแหละ <laughs> ก็เห็นเลาม่วนเลามีความสุขก็ดีใจนำเลานั่นล่ะก็ขอให้เลาแบบ ม่วนอยู่จั่งซี้ล่ะเนาะ แต่ว่าถ้าถามว่าม่วนแล้วสิมีปัญหาอิหยังบ่ มันก็ต้องมีหั้นล่ะ มันก็ต้องมีมาเรื่อยๆล่ะ คนเฮ็ดธุรกิจ ถ้าบ่มีปัญหามันก็บ่ได้เฮ็ดธุรกิจนั่นล่ะเนาะ ถ้าบ่อยากมีปัญหาก็คือบ่ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็อยู่บ้านซื่อๆหั้นตั่ว มันจั่งค่อยบ่มีปัญหาแม่นบ่ การที่เฮามีเฮ็ดธุรกิจหลายเท่าใดปัญหามันก็แฮ่งหลาย เป็นเรื่องธรรมดา มันชิวๆสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว คนทั่วโลกคือกันนั่นล่ะ ถ้าอยู่เรือนซื่อๆมันก็บ่มีปัญหาดอก ถ้าออกไปเฮ็ดงานปึ๊บปัญหามันก็เข้าปั๊บ อย่างน้อยๆเลยจะก้าวออกจากบ้านนี่ ถ้าที่ทำงานหรือว่าหยังมันก็ต้องมีค่าเงินเดินทาง ปัญหาถ้าเจ้าบ่มีเงินก็คือปัญหาแล้วแม่นบ่ล่ะ ปัญหาเรื่องค่าเดินทาง ปัญหาเรื่องค่าอยู่ค่ากิน ทุกคนเกิดมาก็มีปัญหาเบิด พี่น้องว่าแต่ทางออกผู้ใดสิแก้จั่งใด ผู้ใดอยากเข้มแข็งเร็ว ก็อย่าไปจมปักกับอดีต หรือว่าอย่าไปจมปักกับเรื่องเก่าๆ เฮาตั้งสติได้แล้วก็เดินหน้าดำเนินชีวิตของเจ้าของ คันรู้ได้อิหยังมันสิเป็นแบบสิ่งบ่ดีย้อนกลับมาหาเจ้าของ เฮาก็อย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจมันหลายติล่ะ มองผ่านมองข้ามตรงจุดนั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง ก็เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นตัวอย่าง หลายๆจุดเพิ่นดำเนินชีวิตออกมาให้เบิ่งให้รู้ก็ศึกษาเอาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นอิหยังล้มลุกคลุกคลานเฮาก็เห็นอยู่ แล้วการแก้ปัญหาของเพิ่นเฮาก็เห็นอยู่ บางเทื่อปัญหาของเพิ่นเพิ่นแก้จั่งซั้น แต่ของเฮามันก็อีกปัญหาหนึ่ง เฮาก็อาจสิมีแนวทางในการแก้ มันก็สิมีความคิดความอ่านขึ้นมาได้คือกันนั่นล่ะพี่น้อง ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว เบิ่งหยังก็ซ่าง เสพหยังก็ตาม แล้วก็เอามาคิด เอามานำปรับปรุงใช้ในชีวิตเจ้าของ มันก็สิเกิดประโยชน์ คิดดี ทำดี บ่ต้องไปเฮ็ดประชดประชันไผ บ่ต้องไปเฮ็ดกลั่นแกล้งผู้ใด บ่ต้องไปเฮ็ดว่ากูต้องเหนือมึง มึงต้องเหนือกู ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วล่ะพี่น้อง ส่ำนี้มันก็เดินหน้าได้แล้วล่ะจ้ะ ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องก็มาเว้ามาม่วนสู่กันฟังเนาะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็อย่ามองข้าม เรื่องความรู้สึกอะไรต่างๆ ถ้าเราไม่ไปทำลายจิตใจใครมากเกินไป เราก็จะมีความสุข แต่ถ้าเราไปเฮ็ดอิหยังไปทำลายจิตใจผู้ใดหลายเกินไป โดยที่เห็นแก่โต บ่ปล่อยวาง บ่นึกถึงชีวิตของคนอื่น นึกถึงแต่โตเจ้าของ โตเจ้าของต้องชนะอยู่ตลอด หาความสุขบ่ได้ดอกพี่น้อง มันสิมีแต่ความทุกข์ อย่าสิคิดว่าภาพบนหน้า ภาพบนจอสิสวยหรู แต่อย่าลืมว่าตัวคุณเท่านั้นที่รู้ดีว่าคุณเจ็บป่วยไหม คุณพอใจบ่ คุณมีความสุขบ่ คุณมีความสุขหรือความทุกข์ ทุกสิ่งอย่างมันอยู่ที่คุณคนเดียว บ่มีไผซอยคุณได้ดอก นอกจากคุณสิซอยตัวเอง คุณอยากสุข คุณก็ปรับตัวใหม่ คุณอยากทุกข์ คุณก็เฮ็ดเอา แม่นบ่ อันใดที่มันจะทุกข์ คุณก็หามาใส่หัวคุณ อันใดที่มันจะสุข คุณก็หามาใส่หัวคุณเอง บ่มีไผหาให้คุณได้ โตคุณเท่านั้นนี่หา หาเอง หาเอง เคลียร์เอง ขัดเอง อยากสุขอยากทุกข์มันก็อยู่ที่ตัวเจ้าของล่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะ เว้าหลายยายห่างเนาะ เอามาฝากมาต้อนกันส่ำนี้ล่ะ สำหรับคลิปนี้เว้าม่วนๆกันไป ฟังเพลินๆกันไปเนาะ <coughs> เพลินแหน่บ่เพลินแหน่ก็ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามาพบพ้อหน้ากันเนาะ มาเว้าสู่กันฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้ ตามประสาละพี่น้องม่วนๆกันไปเนาะ ส่ำนี้ล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่จ้า สวัสดี